ให้พระเอกเคนได้พักรักษาแผลที่จมูกสามสาวนักบูรหัสทรชนก็เลยต้องลุยฉากเหนื่อยกันแทนค่ะ แต่เหนื่อยนี้ปนเขินอายกับครั้งแรกที่สามสาว เอ๋ชมพู่และแพงยอมวางอาวุธแปลงโฉมครั้งใหญ่ เต้นมูแรงรู้สุดสถานหัวใจหนุ่มๆค่ะ เซ็กซี่ถึงขนาดสาวแพงไม่กล้าเปิดโชว์กันเลยทีเดียว แถมประมาทซะจนตอนซ้อมลื่นปื๊ดไปกับพื้น ขายหน้าไปทั้งกองถ่าย
ไม่มีไม่ได้อยู่กัน
แต่พอสั่งเดินกล้องเท่านั้นและสามสาวก็สวมวิญญาณนางโชว์เต้นพลิ้วเซ็กซี่ซะจนผู้กำกับลืมสั่งคัดไปเลยค่ะ
เหนื่อยยายเหนื่อย เหนื่อยเหมือนกัน
ไม่สบายค่ะเหนื่อยค่ะเหนื่อยกว่าบูอีกค่ะเหนื่อยกว่าให้ต่อยกับผู้ชายค่ะ
สังเกตนะคะ พี่ชมเขาจะเอาดวงตาเข้าสู้
ปกติแล้วคนที่เต้นอย่างนี้ได้ nature ต้องเป็นคนเซ็กซี่ แต่เรา <laughs> พิจารณาเอาเองแล้วกันนะคะ
ทางคุณต้าบอกว่าจะไปลง YouTube นะคะก็ประจานกันเข้าไปค่ะจริงๆก็เป็นเรื่องขายขี้หน้ามาก
ใช่